สวัสดีค่ะป้าแสงพารวยค่ะ กัญญาพัฒน์ยุพานิชค่ะ ค่ะมื่อนี้ก็สิได้มาติดตามแนวทางนะคะ ความฝันของพ่อว่อค่ะพ่อว่อฝันแม่นค่ะอ่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อว่อให้สองซีซีแล้วก็สองซีซีซีค่ะ เขาสองซีตรงๆเลยค่ะ ค่ะ FC จังใดก็มารอติดตามชมนะคะแล้วแอดสิพาไปติดตามพ่อว่อค่ะพ่อว่อฝันแม่นค่ะ FC รอค่ะ ค่ะ ได้ยินข่าวด้วยค่ะพอวอพอวอฝันดีค่ะ ฝันตองงวดเลยค่ะท่าน FC มาเลยค่ะ มาติดตามกันค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้คือจังเกียรติ
จะหาหกกว่าคักก็นี่
เจ๊ตังคนผู้ไทย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าผู้ไทย
เคยได้ยินอยู่บ่เคยได้ยินเสียงคนอยู่บ่
เคยได้ยินเสียง
นานเห็นว่าคนดัง
คนดังคนสื่อเสียงนะครับ
เบิ่งให้เด้อพ่อกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะครับเดินมาติดตามตัวเลข
มามาครับ เชิญครับพี่บุญธรรม
สาลีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ไหนพ่อวอ
งามคือได้รูปอยู่
พ่อสาลี
งามอยู่
พ่อวอ
ครับพ่อวอ
ขอโทษนะครับ
แสดงว่าพ่อเบิ่งประจำอยู่เด้นี่
พอพอกับมา
นานเปิดเปิดพ่อ
พ่อวอครับ
ค่ะ
พ่อเปิดพ่อ
เห็นโดนจึงเห็น
อ๋อพอดีนะพ่อเนาะ
โทรศัพท์ผมบ่ได้ค่อยเล่นดอกมิแต่หารับซื่อๆเออสวัสดีลูก
พอดีครับพ่อ
เออ
ฮะ
ทุกคนเห็นบุกเห็นมันทุกคน
สามสองหนึ่ง
งวดงวดนี้ก็บ่หลายเลย
ใช่ก็พอ
งวดนี้ก็บ่หลาย
โอ้โอเคเลยพอมากจังสิละ
มีแต่เล็กน้อยๆเพิ่นบ่ให้หลายเนาะ
โอเคโอเคเลย
เป็นความฝันของครับพ่อ
แม่น
ฝันผ่านมาฝันยังไง
นี่นะหมอ
นี่บอก
ก็ฝันว่านี่ละเพิ่น
บ่ท่านได้กด
เอ่อเห็นมันยิงสองคนน่ะพาพาตาไปตาก็ไปไปเก็บมันมามากไม้แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขไดบัดพอกลับมาบ้าน
สวัสดีค่ะพ่อวอดีค่ะ
เพิ่นได้เลี้ยวขึ้นหลัง
การนะครับ
เลี้ยวขึ้นหลังเห็นเลขซี
นี่นะคะงวดที่ผ่านมา
ได้จึงครึ่งอยู่
คุณพ่อ
ครับ
นี่ค่ะคุณพ่อช่วย FC มาเลยค่ะงวดที่ผ่านมาเขา
ผ่านมาเนาะคุณพ่อเนาะ
เข้าตรงตรงๆแล้วค่ะสองสี่นะคะเนาะ
ครับหันมาปีนะครับคุณพ่อ
สองสี่สองสี่
เขาตรงตรงเต็มเต็ม
พ่อเทือกครับลดแต้มลงมาจากแต้มหนึ่งถึงสี่เนาะครับเนาะ
แม่นแล้ว
สามตัวเลย
สองสามสี่
ที่ละกล่องละทั้งคุณก่อน
สุดยอดเลยครับเอาไปทั้งคนงามครับคุณพ่อครับ
ค่ะ
คุณพ่อบอครับ
เดี๋ยวเด้อพ่อขออนุญาตก่อน
สี่ มาแอมเราทงมาติดตามให้เด้อครับงวดวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งสิงหาคมพศ
ฝันแม่นถ้าฝันย่ำได้เขาย่ำนั่นนี่ค่ะเจตังนี่แหละค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะ พ่อวอ
เดี๋ยวพ่อแอมขอก่อนพ่อท่านได้เบิ่งอยู่คุณเปิด
เอาอันนี้ครับนี่ครับอ่า
เอาพ่อ
เจตังเบิ่งเลยค่ะ
โชว์โชว์ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะ
นี่แหละค่ะ ตัวจริงเสียงจริงคนฝันแม่นค่ะ
อันนี้อัน
เขามาสองงวดติดละค่ะ
พ่อวอฝันแม่นนะคะ
ค่ะ
จักหน่วยแล้วคุณพ่อ
ช่องนะครับเนาะ
เรื่องงวดที่สี่บ่
โอ้
ครับ
งวดที่สี่พ่อ
วันที่สี่แล้ว
ถ้าความฝัน
ที่สี่
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
ฝันย่ำได้ออกย่ำนั่น
แต่ว่าพันแล้วมันบ่พันดีได้ปะนี่
อืม
ค่ะ
แล้ว
ถ้าที่ฝันแล้วฝันเทื่อเดียวก็คือ
จบเลย
จบเลยก็คือแมนโหลด
จ้า
ค่ะ
พันทีเดียวแล้วเลยบ่บ่พัน
โอเค
ส่วนมากสิฝันต่อวีกต่องวด
บ่บ่บ่
ค่ะ
ต่องวดกับต่องวดกับ
ฝันว่าจะได้ค่ะคุณพ่องวดนี้
เอาเอาเลยบ่
ค่ะบอก FC ฟังเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับพ่อกราบสวัสดีครับพ่อกราบสวัสดีครับ
ค่ะ
พันพันเมื่อบ้านเก่า
ท่านว่าเมื่อบ้านเก่า
แม่น
ครับ
เมื่อเมื่อบ้านเก่าเมื่อหาพ่อได้ละพ่อมันก็ตายแล้ว
ค่ะ
แม่ก็ตายหมดแล้ว
ค่ะ
เหลือแต่เหลือแต่พี่แต่น้องอันพี่น้องก็เพิ่นก็ถามว่ามาหาไผพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วเอ้าตายเบิดก็บ่มีบ่มีพี่มีน้องบ่ว่า
ครับ
ก็ยังว่าหาพี่หาน้องเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง
ค่ะพ่อ
พ่อพ่อเพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกมาแล้วก็แล้วล่ะกูก็บ่เคยเห็นหน้ามึงจักเทื่อเพิ่น
อืมจ้า
ก็ไปอยู่ไปตั้งไหนหลายปี10ปี20ปีก็บ่เห็นหน้าจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
ก็แม่นของเรานี่10ปีจึงเมื่อเทื่อหนึง
บ่เคยเมื่อบานติค่ะ
บ่เคยเมื่อบ้านจักเทื่อ
ค่ะ
บาดเนี่ยบาดนี้เพิ่นก็นั่งกับแม่กับแม่สองคนล่ะ
ค่ะ
แม่กับแม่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 แล้วก็ว่า เออลูกมาหาพ่อหาแม่มันก็ดีตัวแล้วว่า มีหยังก็แต่ว่าลูกบ่มีหยังให้พ่อให้แม่ในเงินค้ำกำแก้วก็บ่มี
ครับ
เออบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าเออบ่มีก็บ่เป็นหยังขอให้มาเยี่ยมมายามพ่อแม่ก็ดีใจแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
บ่นี้จักผันไปจังได๋บ่ได้เมื่อว่าสิกลับไปเด้อคุณแม่เด้อบ่ได้พ่อสิกลับมันมาโดนบ่ได้บ่จังทั้งพุ่นก็ลูกหลานหลายคนเอออันเพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวพ่อสิให้โชคเพิ่นน่ะเอ้า
โอ้
เกิดมา <coughs> เกิดมาบ่เคยบ่เคยพ่อแม่เคยบอกเรียกจักเทื่อเลย
ครับ
ค่ะ
นี่นะครั้งแรก
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่โอ้ยหลายปีแล้วบ่เคยมีจักเทื่อตั้งมาอยู่นี่
ครับ
เออมีหยังสิหาหาให้ลูกให้เต้าพอได้เงินค่ารถค่าลาไปบ้านเออ มีเทื่อหน้าแล้วว่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิให้แม่แม่แม่ก็เลยตอบว่า เออให้ลูกไปซะว่าซั่น
ค่ะ
เออมาดำเทื่อดำที่ก็ให้ให้มันไปซะเดี๋ยวมันสิบ่ได้มาอีกเด้บัดนี้
ครับ
เออไปแล้วไปเลยเด้บัดนี้ก็บ่เคยบ่เคยเมื่อว่านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่จักเทื่อเพิ่นเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้บอกว่าไอ้
บอกว่าจังไดครับ
บอกว่าเอาเด้อเพิ่นว่า
ครับ
นี่ล่ะครั้งแรกพ่อสิเอาให้ให้ลูก ให้ลูกรักษาเอาเพิ่นว่าเลย
โอ้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยว่า เอ้ามันเป็นพระเป็นหยังบ่พ่อรักษาบ่แล้วเราว่า เป็นเป็นตัวหนังสือเพิ่นว่า
โอ้เป็นตัวหนังสือ
เป็นตัวหนังสือเพิ่นก็เลยบอกแม่ก็เลยบอกบอกมันตรงๆกันโลดมันสิฮู้เรื่องอิหยังเพิ่นว่า
ค่ะ
มันบ่ฮู้ภาษาหยังดอก
ค่ะ
คนรุ่นใหม่มันบ่ฮู้หยังบ่คือรุ่นเก่าเด้ เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าเก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
หนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เพิ่นบอก
เก้าหกหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม
เก้าเก้าหกหนึ่งป่านนี้พ่อพ่อบอกแล้วนี่พ่อก็พ่อก็ไป ไปเนี่ยแม่แม่ก็เลยว่า เอาหกสามนั่นแน่เพิ่นว่า
อ๋อ
หกสามน้ำเนี่ย
โอ้ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างในตัวงวดนี่
เพิ่นว่าหกสาม
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แต่ว่า แต่ว่าหกหนึ่งอย่าลืมเลย
เก้าหกหนึ่งกับหก
ตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
หกกับเก่าตัวเดียวกัน
งวดก่อนผมว่าบ่มีบ่มีเก่ามันยังบ่มีเลย
ค่ะ
พ่อนั่นว่าเก่า
แต่งวดนี้บ่แน่แล้วงวดนี้หกหกสามกับเก้าสามก็ตัว
อย่าลืมหกหนึ่งน้ำเด้อเราอ่ะ
เก้าหกหนึ่งบอกแค่นั้นล่ะเพิ่นวันนี้จักไปไสวันนี้ ไปเลยบ่เห็นบ่เห็นเราแล้วไปบ่เห็นเราสิ
บอกแล้วก็หายแวบไปเลย
หายไปหายไปเลยบ่ได้ก็ไปหาเล่นกับหมู่กับพวกไป เพื่อนไปโดนเตอจนผู้เมื่อขึ้นมาว่าเอ้ากูพันตัวนี่วะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าว่าแต่พันอยู่บ้านแต่นอนพันอยู่ที่นี่พี่ก็มามันอยู่ที่ตะเกตนี่
ค่ะ
จ้า
เอ้าว่าว่ามันอยู่พุ่นได้นี่มันความพันความพันอยู่พุ่น
ค่ะ
เก้าหกหนึ่ง
ความพันอยู่พุ่น
ครับ
มา
ค่ะ
เก้าหกหนึ่งหก
มาฮอดพี่ตื่นขึ้นมาจะพูดเมื่อว่าเอ้ากูพันตัวนี่
แม่บอกไปเยี่ยมผู้เดียว
บ่เคยพันจักเทื่อ
ค่ะ
พอฟันได้จะขึ้นนะพ่อ
นี่นะ
แต่ออกมาจากโรงพยาบาลนี่แหละมาบอก
พัน มือ มือมือสองมือนี่มั้งนี่มือแรกตัว
แสดงว่าฝันตั้งแต่ตองวดแล้วแม่นบ่พ่อ
เที่ยงมานั่นล่ะประเทิงมือกลับมือเลย
อืม
ว่าเรื่องอะไร
ต่องวด
แบบเก่าเลย
อ๋อแบบเก่าเลยฝันคล้ายๆคืองวดออกสองสี่เลย
แบบเก่า
ค่ะ
งวดนี้สิบ่แตกสามตัวพุ่นเนาะ
ฝันเมื่อบานเก่าฝันเมื่อบานเก่า
พ่อจำมัน
ไปเห็นพ่อแม่
ก็ที่หก
โอ้สิบหก
สิบหกคือกันอีก
แม่น
สิบหกโอ้
สุดยอดเลยครับ
เก้าหกหนึ่งบ้านเลขที่ก็สิบหกครับผม
ค่ะ
แม่บอกหกสาม
FC
ค่ะ
จำว่าเพิ่นกลับให้ในหันเนาะหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ
แมน
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
ฮะเนาะครับผมเนาะ
ไปแม่ลูกไปแม่
มาเบิ่งตัวเลขกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาครับผมเดี๋ยวเขียนสมุดสกายให้พี่น้องได้แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อพ่อ
ครับ
รอตัวเลขก่อนแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าพอฟันตองหวดก็จะเถื่อแหละครับ
ที่งวดที่สอง
คนที่สอง
แม่น
ที่ได้ตรงตรง
งวดงวดตัวงวดว่าหันพันสองที่สี่เลยเด้
ๆครับ
นี่งวดที่สอง
ก็เลยเขาสี่สอง
แม่นผู้ดีก็ประเที่ยงมากกว่าเที่ยงเมื่อกับผู้ดีพันเลย
ครับ
ที่
ให้รวยต่องวด
มาแดดแล้วล่ะไปอุ้มบุญ
อ่ะเอาเรีย
พอมาบอกสามโตวแม่มาบอกสอง
เลขมานี่นิดนึงอ่ะโอเคพ่อพอดีจ้า
ขอให้สี่ส่ง
FC นะคะผู้ใดที่เขามานะคะ ที่ฟังความฝันของคุณพ่อแล้วนะคะ เป็นความฝันของคุณพ่อแม่นมากนะพ่อเนาะนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยคือสองสี่นะคะ เขาต ตรงๆสำหรับงวดนี้วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะ ได้ 3 ตัว 961 และ 63 นะคะ FC เนาะขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณ
สาธุสาธุให้โชคให้มันคือเก่า
เดี๋ยวให้พ่อซื้อไว้ให้
ด้วยคือเก่า
เอาอันนี้สักก่อน.